สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ก็มาเจอกับป้าอีกแล้วค่ะวันนี้ แต่ป้าก็ไม่อยากให้เห็นหน้าแล้วเพราะหน้าดำปิ๊ดปีเลยตอนนี้ อ้าวเสียงนกเสียงกาดูบรรยากาศนะคะ ป้าก็พาขึ้นเขาอีกแล้วค่ะวันนี้ ก็หลังจากห่าง ห่างมานานนะคะ เดี๋ยวเราไปไปดูเห็ดกันเลยว่า มันจะ มันจะขึ้นให้เราหรือยังเนาะตรงเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ก็เลิกงานปุ๊บก็มาเลย ไปทางขึ้นเขาป้านี่แหละ วันนี้ทางสะดวกค่ะ ทางเดินสบายหน่อย ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันป่าเห็ดเลยนะคะ แต่อย่าป้าก็อยากให้ดูวิวเนาะ อยากก็อยากให้ดูวิวสวยๆ ดูวิวกันไปไม่ใช่ให้ดูแต่เห็ดเนาะ เอฟ ซี บางคนบอกอยากดูวิวด้วย อ่ะ อยากดูวิวดูเขาก็ดูกันเอานนนะเสียงนกอะ นกมัน fighting กันหรือเปล่าหรือว่ามันอะไรกัน นู่นอะ หรือมันจีบกันก็ไม่รู้ล่ะ ไปไปกันเลย เตรียมถัง ขอยืม ขอยืมกระป๋องที่โรงแรมมาค่ะเลิกงานแล้ว บอกฉันขอยืมกระป๋องยืมมีดเธอหน่อยนะว่า ฉันจะเดินขึ้นเขา เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาคืนอย่างเงี้ย ตอนนี้ป้าก็ได้ทำงาน ทำงานทุกวันเลยสิบวันรวดเลยค่ะ ทำอาหารเช้า พรุ่งนี้คนก็จะเยอะหน่อยยี่สิบกว่าคน โอ้โหลูกแดงก็เยอะแล้วค่ะตอนนี้ สุกเยอะละ ดูสิโอ้โห หลังบ้านป้านะเยอะมาก แต่อันนี้เดี๋ยวพามา โอ้โหดูสิ ดูก็สวยงามค่ะ นี่ สามีบอกว่า เธอไปเก็บเลยนะฉันจะซื้อเธอแพงๆเขาบอก ทีนี้ไม่มีออเดอร์สามีจะสั่ง บอกสั่งหน่อยเถอะ อยากเก็บ ดู พักเหนื่อยพักเหนื่อยไปด้วย ดูสิคะเพื่อนๆโอ้ยมันกำลังสุกเลย เก็บไปขายก็จะได้ดีแล้วเนี่ย ปีนี้ไม่มีออเดอร์เลยทำไมไม่มีออเดอร์กันนะใส่ปากดีกว่าเรา อืม หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ อืม อยากเก็บเลยอะทำไงดีเนี่ย อือหือ เยอะจังเลย เอาอีกสักหน่อยเถอะ อือหือ อร่อยจริงนะ หวานน่ะมันไม่มีเปรี้ยวเลยมันหวานอย่างเงี้ยแล้ว แล้วมันยังไม่ลูกดำไงถ้าลูกดำแล้วมันจะออก มันจะไปทางเน่าไงอันนี้มันแบบแดงแจ๊ดเลย ค่ะไปเดี๋ยวไปเก็บเห็ดก่อน ยังไม่มี ยัง ขึ้นมาถึงยัง ไม่เจอค่ะ ยังได้เห็ดขาลาย จะได้แกงเห็ดเลยเอากระดูกหมูออกมาแล้วด้วย ยังไม่เจอค่ะ ยังไม่ขึ้นเลย ปกติแถวนี้มันจะขึ้นแล้วนะ เห็ดผึ้งขาลาย ดูป่ากันไปด้วยนะคะเพื่อนๆชมไปพร้อมๆกันค่ะ ครั้งแรกป้าก็เพิ่งมาตรงนี้ของปีนี้นะคะ ได้ยินเสียงหอบไหมเอ่ย บริหารปอด ก็ยังไม่เห็นนะ อืม ปีนี้เห็ดมันขึ้นช้าหรือว่ามันยังไงนะ ฝนมันตกน้อยเหรอ ยังไม่เห็นขึ้นนะ อยากดูเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งขาลาย เอานะคะวิวสวย เรามาเก็บวิวกันนะคะ ไปขึ้นไปข้างบนอีกเหนื่อยเหลือเกินเลย เสียงหอบ สไตล์ป้าก้อยนะคะ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ acting นะคะอันนี้คือของจริงค่ะ ไม่ได้ acting เลยของจริงเลยอันเนี้ย นี่ค่ะ โอ้เรามาช้าเนาะ ตอนเข้ามากันมันก็ไม่ตอนเข้ามากันมันก็ไม่ออก พอให้หลังหน่อยเขาก็ออกนี่ไง แม่ นี่เห็ดอะไรเอ่ย ไม่ใช่เห็ดไอ้นี่นะคะ ไม่ใช่เห็ดเอ่อคันทาเลน ไม่ใช่เห็ดมันปูค่ะ เดี๋ยวเราไปอีกข้างหนึ่งไปดูเห็ดหนังไก่ ไม่ เรามาช้าค่ะ เอ๊ะนี่เห็ดอะไรเนาะ เห็ดอะไรเอ่ยเนี่ย โอ้ยอย่าไปจับเขา นี่ค่ะเพื่อนๆ ไปซะละนู่น เราเห็นแล้วค่ะ นี่ค่ะอุ้ยเห็ดหนังไก่ด้วย เห็ดหนังไก่เห็ด เห็ดผึ้ง ขาลาย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ อือ ได้แล้วค่ะ สมสมใจเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ก็ อะไรอีกเนาะ นี่ค่ะเห็ดหนังไก่ อุ้ยเห็ดหนังไก่สวยสวย เขางามมากเลยค่ะเห็ดหนังไก่ นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อนตัดขานี่ก่อน โอ้โหกำลังกินเลยเพื่อนๆจ๋า อ่อนอ้อๆเลย นี่ค่ะเห็ดหนังไก่ โอ้โห แซ่บละเด้อ นี่ค่ะ ป้าไม่ได้โม้นะนี่ดูดูขา ดูขาค่ะ โอ้โห นี่ค่ะขา ขาสวยจริง โอ้คุ้มค่าหน่อยขึ้นมาหายเหนื่อยเลย นู่นเห็นแล้วข้างบนนู่น แหมเสียดายดอกนี้นะคะเนี่ย เสียดายดอกนี้เขาเป็นปุ๋ยต่อไป นี่ไงแป๊บเดียวเราก็ได้แล้ว วันนี้จะได้แกงแน่ๆเลยเนี่ย วันนี้เพื่อนจะมาเยี่ยมค่ะ นู่นนะ ตะมุตะมิข้างบนนู่นนะเพื่อนๆจ๋าดู นู่นอะไรเอ่ย จะขึ้นลำบากนิดนึงนะคะแม่กำลังกินเลย นี่ยังสวยอะ่ะ ยังสวยเลยค่ะ โอ้แข็งโป๊กค่ะ คุณภาพมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเข้าไปตัดขานะคะ เพราะว่าตรงนี้มันชันค่ะตัดลำบาก โอ้ยอย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อยนู่นค่ะอีกดอกหนึ่งโอ้โหดอกเริ่มเทิ่มเลย ได้ไหมเอ่ยขาเนี่ย โอ้ ขาก็ยังแข็งอยู่นะ ขายังแข็งอยู่เลยอะได้ไหมขาอู้ไม่ได้แล้วละนอนจัดการไปละ นู่นนะป้าเห็นขาวๆตรงนู้นน่าจะมีอีกนะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน วันนี้เราจะแกงเห็ดรวมกันละค่ะ อันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้ นู่นนะตรงนี้อีกดอกโอ้โห มันขึ้นกันตะมุตะมิเลย มันไม่มุมินะมัน แก่ไปหน่อยนู่นนะข้างบนสามดอกสี่ดอก โอ้โห มันจะเกินแกงแล้วเนี่ย นี่ก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆดอกบักใหญ่เลยขามันไปละ ขามันแข็งอยู่แต่มันโดนกิน นู่นอีกดอกหนึ่งน่ะ แม่ มาช้าจริงเลย นี่ค่ะ โอ้ย นี่ก็ไปแล้วค่ะ โอ้โห ไปแล้วอันนี้ก็ไปแล้ว แม่มันไม่มีโผล่ตะมุตะมิ ให้เห็นอีกเลยเนาะหรือว่ามันเรามองไม่เห็นนะ ตีมัวแต่ทำงานไม่มา เดี๋ยวป้าไปตรงนู้นก่อน ป้าเห็นขาวๆอยู่คิดว่าเป็นหนังไก่แน่ๆเลย ไปโซนนู้น อืมขายยังได้อยู่ค่ะ ไม่อยากออกออกมากเพราะว่าเดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วก็ไปขูดอยู่ดี นี่ค่ะ โอ้งาม นี่ค่ะ ได้เห็ด ได้เห็ดหนังไก่กับเห็ดขาลาย เห็ดหนังไก่สองสามดอก ขาลายสองดอกแต่อ่อนอึมเลยค่ะ มาไม่ทันเขาเขาบานหมด ตรงนี้มันชันค่ะ ตายขึ้นมาชัน ตรงนู้นขาวๆใช่เห็ด หนังไก่ไหมเนาะ ชันจริง เดี๋ยวเดินเลาะตรงนี้ไปเดินนะคะเนี่ย โอ้โหแต่ไอ้ลูก ลูกราสเบอร์รี่หวานมากเลยอะ อร่อยแล้วก็หวานอะ วันนี้ก็ได้โอ้ได้เห็ดหลายดอกอยู่เห็ดหนังแกะก็ออกแล้วนะคะ แต่ป้าลืมถ่ายเห็ดหนังแกะ นี่ค่ะ แข็งปึงเลย แต่ไม่เห็นไอ้สงสัยน้องตีมันเก็บไปหมดแล้วเห็ดเอ่อเห็ดเหลือง เห็ดมันปู นี่ก็เห็นแต่ซากเห็ดนะคะ นี่ค่ะ อืม ดูแถวนี้เผื่อมี จะได้สักแกงหนึ่ง อืมฟักทองเราก็มีนะเนาะ แต่ไม่มีผักชีลาวเนี่ยโอ้โหนี่มีผักชาวลีไอ้ผักชีลาวแล้วเก่งเลย แจ่มเลย ทางนู้นเลย ก็ดูป่ากันไป เหมือนเราพามาเที่ยวป่าเนาะ พามา adventure ในป่าค่ะ เลิกงานปุ๊บก็มาเลยหิ้วถังเลย ไม่ได้เข้าบ้านเลย ไงป้าก็ขอขอบพระคุณนะคะทุก สำหรับทุกกำลังใจเลย ชมป่ากัน แต่ลูกแดงนี่เยอะจริงๆเลย ราสเบอร์รี่ค่ะโอ้โหหวานหวานหวานโจ๊ะเลย ป้าก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยเอาดูวิวกัน วันนี้ชมวิวกันนะคะ เห็ดได้น้อยเราก็ได้มาเที่ยวป่ากัน ไม่ว่ากันนะคะ เอาเสียงหอบมาฝากค่ะ ไงขอขอบพระคุณทุกกำลังใจเลย นี่มาเก็บอันนี้กินกันก่อน โอ้โห เออแต่ตรงนี้มันร่มดีน่าจะมีเยอะๆนะต้นมันอะ ตรงนู้นมันร้อนอะ โอ้โหหน้าป้านี่ดำล้านเลย ไปเก็บลูกดำ ตอนนี้ป้ายังมีออเดอร์อีกสิบกิโลเนี่ยยังไม่มีเวลาไปเก็บเลย ทำงานทุกวันเลย ตื่นตั้งแต่ตีห้า ตีห้าครึ่ง ออกจากบ้านละ น้องเน่งน้องแกะไปละ ชีวิตก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะทำงาน ทำงานหาเงินส่งไปบ้าน ก็ซื้อเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆหลานบอกว่าทำงานเหมือนคนร้อนเงินเนาะ เดี๋ยวก็ขึ้นไปเก็บไอ้ลูกอันนี้ละ นี่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยกินหมดเลยนะเนี่ยทำเล่นไป ชอบมากเลยใส่ปากหวานโจ๊ะเลย เออมันอร่อยอ่ะ แต่ตรงนู้นนะมันร้อนอ่ะ เดี๋ยวต้องใส่ต้องเอาเห็ดออกแล้วก็ เอากระถางมาใส่อันนี้ นี่ค่ะ ก็ได้เห็ดหนังไก่ หนังไก่นะคะเนี่ย เห็ดหนังไก่แต่ว่าดอกเขายังไม่ คือขาเขาใหญ่ไงคะขนเขาก็เลยยังไม่มี ขาเขาใหญ่มากดอกเขายังมันจะออก นี่ค่ะ วันนี้เราก็มาแกงแล้วก็มา ซื้อเอ่ออันนี้เขาเรียกอะไรกันไม่รู้ฟักที่นี่อ่ะ หรือบวบเหรอบวบสงสัยจะบวบ ได้สองดอกค่ะอันนี้ อุ้ยจะได้กินไหมเนี่ย อืม แล้วก็เอาเดี๋ยวใส่ เดี๋ยวใส่เอ่อ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ จะเหม็นบวบ ประมาณบวบบ้านเขาแล้วค่ะ แต่ว่าอร่อยมากมันหวานดีแล้วเดี๋ยวไปเอาฟักทองมาใส่หน่อยเป็นแกงเลียงไปเลยปะ ป้าก็ ใส่กระดูกหมูโลดเลยเคี่ยวกระดูกหมูเอาน้ำหวานของกระดูกหมูล่ะ โอ้ย ดูสิ โอ้อุตส่าห์หอบหิ้วมาดูดู อือหื ไม่เสียดาย เอาเลยสวัสดีค่ะ อ้าวน้องจ๋าหันมานี่
รีบเมทา
อย่าคนสวย
โหลูกแดงมาก
ปากปากอ่าปากไม่แดงแต่ว่า
เออเชอรี่แดง
ลูกเชอรี่ค่ะ
ลูกแดงแดงมาก
แดงแจ๊ะๆเลยดู ดูค่ะนี่น้องเขาเก็บอืม
ยอดสวยมาก อืม
พอดีเข้ามาซื้อโลนึงเท่าไหร่นะหนูโลละห้าสิบ
ห้าสิบ อืม
โลละห้าสิบ
อืม
อืม
ต้นเลย อย่างนี้นกมันมากินก่อน
เห็นไหม เก็บก่อนนกค่ะเดี๋ยวนกมันจะมากินซะก่อน
อืม
เราต้องเก็บก่อนนกค่ะ
ใช่ อือหือ
โอ้โหเข้าไปไงวะเนี่ย
อืม
อ๋อเอากรรไกรตัดเราเลย
เออเพราะว่า เขาเอาไอ้นี่ด้วยไง
อืม อืม
เราจะจับเลยก็ไม่ถึง
เอาเลยเราใส่เราเราใส่ช่องฟิตไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวมัน
อย่างนี้นะ
เออไม่ต้องกลัวมัน
โอเค
นั่นเลยอย่างนั้นเลย
เออ
อ้าวมันก็ร่วงตรงนั้นอีกเนาะ
เออไหนนะ หมดแน่
อืม
อืม
อยากขึ้นไปช่วยเก็บจังเลยแต่ว่า
เก็บโอ้โหสนุกเลยเนี่ย
เก็บสนุกสนานเลยเนาะ
สวยเลย อืม
เก็บเอาให้เกลี้ยงเป็น
ใช่
หน้ากระดานเลยค่ะ
เอาตเอาอันนี้แหละไอ้ที่ต่ำๆย้อยๆนี่แหละเซ็ต
อืมเนี่ย
ไอ้สูงๆค่อยเอาบันไดอ่ะ
อืม
อือหือ สวยมากนะ
อืมเยอะมากเลยอะ
นก นกก็ไม่กล้ากิน
แต่ว่าเขาบอกนะคะว่าเปรี้ยวค่ะ แต่นมก็กินอยู่นะ
มันก็กินแต่มันคงจะเยอะอะ
อืม
นะ กินไม่ทัน
เดี๋ยวป้าก็มีลูกลิฟอยู่ที่บ้านค่ะเดี๋ยวป้าก็จะไปเก็บของป้าเหมือนกันอันนี้ลูกเชอรี่นะคะ
อืม อืม
โอ้โหลูกมันดกดีจริงๆเลยเนาะ
ดกมากอืม
ยายหวานไม่ยอมตัดหญ้าให้มันเลยอะ ไม่ยอมเหลียวแลมัน
เดี๋ยวแลยังดกขนาดนี้
เออ
เดี๋ยวแลแค่ขนาดไหน
อืม มันแก่เลยหรือเนี่ย
แก่แล้วมันจะหลุดจากไอ้นี่อยู่แล้วเนี่ย
เหรอ
ชิมไหม
ไม่อะเขาบอกว่าเปรี้ยวมันจะชิมทำไม
โอ้เผื่ออย่าไปเชื่อเขา
เอ้ยจริงเหรอ
เออชิมให้ดูหันหากล้องหันหากล้อง กล้องหาตัวเองแล้วก็ชิม
<laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆไม่
มาหนูจับให้
<laughs> ไม่เป็นไร
อืม แซ่บ
อ่าเปรี้ยวจริงค่ะ
หวานตา
เปรี้ยวจริงๆ
หวานตาจริง โอ้ ไม่เป็นไรที่ลวงเดี๋ยวก็เผื่อ